안녕하세요 สวัสดีนะคะ วันนี้อยู่กับสี่เองนะคะ เดี๋ยววันนี้สี่จะรับบทเป็นคนเปิดคลิปให้เองนะคะ <laughs> ได้ข่าวว่าวันนี้มี skin เข้ามาใหม่ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันที่ร้านค้ากันเลยดีกว่านะคะ <laughs> โอเคอยู่นี่ไง skin น้องค่ะอะเดี๋ยว skin มุมอับ ชื้นสีเติมให้นะคะ ไม่ต้องห่วง โอ้โห ถามจริงใครคิดชื่อใครเป็นคนคิดชื่อนะโอ้โหแต่ไม่เป็นไรก็ความน่ารักของน้องก็ซื้ออยู่ดี โอเคมา ซื้อ ซื้อ ซื้อเลย โอเค skin มุมอับชื้นได้มาแล้วค่ะอุ้ยแต่น่ารักนะสักนะน่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยดูดีดูดีน่ารักอ่ะ แต่ถ้าถามว่าเล่นเป็นไหม ก็ไม่นี่ แล้วทุกคนโอเค เรามาพากกันดีๆดีกว่ามา อุ้ยน่ารักนะ skin เนาะ skin เนี้ยเดี๋ยววางลงศพโอเค งั้นเดี๋ยวเราปั่นตรงนี้ เพื่อนอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมโอเค เพื่อนอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยโอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ย ตอนนี้เป็น daddy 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 อยู่ตรงไหนอ่ะอยู่ที่ไหนอ่ะ daddy เดี๋ยวเราปัดไปก่อนแล้วกันเนาะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวใจเต้นโอ้ daddy มา daddy daddy ใจเย็นๆนะ daddy เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โหโอ้โห daddy จ้องจะเล่นคุณอยู่ครับโอ้ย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 โดนโดนไม่นะไม่นะโอเคโดนไปหนึ่งทีอุ้ย ขอบคุณนะเพื่อนขอบคุณนะที่ช่วยกระจาย damage ให้นะเพื่อนไปแล้วไปแล้วเพื่อนบอกกูก็ไม่ได้ตั้งใจจะแชร์ให้หรอกนะไม่ใช่ ไม่ใช่เพื่อนเราใจดีจะตายผู้ร้ายอยู่ใกล้ตัวฉันยังไงโอ้ daddy เขาจ้องจะเล่นคุณอยู่เขามาละมาละมาสิมาเลยพ่อคุณโอ้โอ้สูงยาวเขาดีสูงยาวเขาดีมามายังไงยังไงตามมางั้นก็ลงข้างล่างเลยสิครับยังไงคุณ daddy ลงข้างล่างก็ขึ้นข้างบนลงข้างล่างก็ขึ้นบนใครจะอยู่ก็อยู่แต่ชาติมาอยู่แล้วยังไงยังไงโอเคภาพแฝงไหมโอเคโอเคประตูฟ้าได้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 งั้นก็ลงข้างล่างอีกหนึ่งโอเค มีแม้ข้างหน้าเล่นไปเลยสิจ๊ะงั้นก็พับไปก่อนยังไงยังไงคุณพ่อคุณพ่อเราอะไรมาเหรอเอาอะไรมาเหรอยังไงเอ้ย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 จีบก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนได้ไหมใจเย็นได้ไหมโอ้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 อุ้ยนกอุ้ยขอบคุณพี่ไรขอบคุณนะครับพี่ไรขอบคุณนะขอบคุณจริงๆขอบคุณจริงๆไปแล้วครับซาบิดาโอ้ my god โอ้โอ้โอ้คุณพ่อโอ้ daddy โอ้ยไม่โดนเอ๊ะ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 เอาโดนอะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ hitbox อะไรนั่นนะครับเอางั้นก็อ๋อโอเควนแถวนี้ก็ได้ วนแถวนี้ก็ได้ได้อยู่ตรงเนี้ยมันได้อยู่มันได้อยู่ยังไงคุณ daddy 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 เฮ้ เอ๊ะเอ๊ะบิงบิงบิงเลยเหรอ daddy ใจเย็นๆได้ไหมใจเย็นก่อนได้ไหมใจเย็นก่อนได้ไหมจะไม่ดื้อไม่โซนโอเคไม่โดนไม่ดื้อไม่โซนแล้วก็ไม่โดนโอ้โหขอร้องขอร้องห้ามแฝงไม้เรา sprint ไม้ไปก่อนโอเคเลิศยังไง ตามมาเปล่าโอเคยังอยู่โอเคยังอยู่กลายเป็นของกู กลายเป็นของกูเป็นของกูแต่เพียงผู้เดียวตามมาเลยคุณพ่อเนาะโอ้โหมาวะเขามาจริงเขามาจริง daddy เขามาจริง daddy เขามาจริงพวกเราอยู่ใกล้ฉันยังไงยังไงสิยังไงคุณ daddy จะทำอะไร daddy ไม่โดนมันไม่โดนนะ daddy นะมันไม่โดนนะ daddy นะชิกรชิกรอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ตรงนี้มันอยู่ไม่ได้เพื่อนอยู่กันตรงไหนวะเดี๋ยวนะโอเคเพื่อนอยู่กันตรงนี้ข้างหน้าใช่ไหมจะได้ไม่ไปอันนี้อันนี้อันนี้ daddy daddy เห็นนะควงกระทางงั้นน่ะ daddy daddy เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเซ็กยอมีฮอใส่ไข่ร้อยละเฮ้ยนี่อันนี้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 มาทางนั้นก็ไปทางนี้เลยสิครับ ยังไงโอ้ยตรงนี้ยังเล่นได้อยู่มีแผงไม้อยู่มีแผงไม้อยู่โอเคโอเคยังไง ยังไงคุณ daddy เอาวะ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 โอ้ยเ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 อ้ยมีเพื่อนชมด้วยขอบคุณครับอ่ะอันนี้อันนี้จะเซ็กหมอยีฮอใส่ไข่เหรอ <laughs> จะเซ็กหอมีฮออุ้ยโดนโดนไหมนะโอ้ยโอ้ยขอบคุณนะครับเพื่อนอุ้ยเพื่อนก็ใจดีมากเลยอ่ะแชร์ damage ให้ด้วยอ่ะยังไงโอ้ยอุ้ยอุ้ยเอาวะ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 บิงมายังบิงมาอีกยังมายังกูดาวเสร็จยังกูดาวเสร็จหรือยังอันนี้โอ้ยโหโหเซ็กยอมีฮอใส่ไข่เซ็กยอมีฮอใส่ไข่วิ่งต่อละจ้า เฮ้ยเหลือ2เครื่องแล้วเหลือ2เครื่องแล้วเอาวะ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 ยังไง daddy ยังไง daddy เฮ้ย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 ว่าจะโดนหรอไม่โดนอุ้ยโดนว่ะเอาว่ะ <laughs> โดนโดนอันนี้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 ทำอะไรทำอะไรไม่โดนไม่โดนทำยังไงก็ไม่โดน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 โอ้โหโอ้โหอุ้ยอุ้ยเฉียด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 อุ้ยเฮ้ยเอาว่ะเหลือเครื่องนึงอีกเครื่องนึงเพื่อน อีกเครื่องนึงได้อยู่ได้อยู่เอ้ยทางลัดอยู่ตรงนี้สวยครับโอเคยังไง daddy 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 มีฮอยอยอใส่ไข่ What the fuck? มาเอามาทางนี้ก็ไปทางนี้เลยสิครับโอเคมาเลยมาเลยเฮ้ยเดี๋ยว ใครมันจุดใครมันจุดกูถามจริงจุดทำไมเฮ้ยโอ้โหดีนะเมื่อกี้มีเขาเรียกว่าอะไรนะมีกระจาย damage อะโอ้โหถ้าแม่งกูตายแน่เลยนะเนี่ยโอ้โหกูว่าไม่ใช่ daddy แล้วแหละที่จะจ้องเซ็กมีอมีฮอใส่ไข่นะกูว่าเพื่อนกูแล้วแหละถามจริงเฮ้ยเอ๊ะหน้าชิดอย่างนี้บิงหรือเปล่าเอ๊ะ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 จะบิงเหรอเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โอ้ตายได้นะโอ้ไม่นะอย่า อะต้องกดเลขอะไรอะเลข3เหรอ อะเอ๊ะ โอ้โหโลกกูอยู่ใกล้แค่นี้นี่กูว่ากูตาย ตายแน่นอนสวัสดีครับ <laughs> กูทำอะไรเนี่ยโอ้โหกูทำจริงเอาเอาเอ๊ะเพื่อนเอาเพื่อนไปหมดแล้วเหรอเอา โอเคโอเคเดี๋ยวตามไปทางเก้าอี้แล้วกัน <laughs> เอา จบแล้วเอาขอบคุณนะเพื่อนใครมันจุดนะโอ้โหกูถามจริงโอ้ เอามาอีกตาหนึ่งละกันเดี๋ยวมันจะสั้นเกินไปโรงพยาบาลโอ้โห ว้าวแล้วกูเกิดที่ไหนนะเดี๋ยวนะอ๋อตรงนี้โอเคเดี๋ยววางลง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 สิพ่อนุ่มเอาวางไม่ได้วางไม่ได้อะทำไมวางไม่ได้วะอุ้ยตรงนี้ก็วางไม่ได้ตรงไหนวางได้อะเอาเดี๋ยว เอ๊ะโอ้ตรงนี้วางได้โอ้โหแล้วกูวางสักกลางเลยเหรออุ้ยหัวใจเต้นเหรอเอ๊ะ เอ๊ะหัวใจเต้นโดไรนี่ อยู่ที่ไหนอ่ะเหมือนเขาจะไปแล้วแฮะแล้วตรงนี้กูอยู่ที่ไหนเนี่ยโอ้โหกูงงกับด่านนี้มากเลย โอเควางลงตรงนี้อุ้ย เดี๋ยวนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่นะอ๋อขาวดำพี่ขาวดำโอเคโอเคจุกไปเลยเพื่อนเดี๋ยวเรามาทำเครื่องนี้ให้ละกันเอ้าเดี๋ยวอีเมเอ้าเอ้าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เอ้า เมื่อกี้มันตามน้ำหอมไม่ใช่เหรอเอ๊ะเอ๊ะกูอยู่ที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวนะ เครื่องนี้มีคนปั่นใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราไปทำเครื่องนี้ก็ได้เอ้า ฉันงงมากเลยนะเดี๋ยวนะเอาเพื่อนล้มไปแล้วอ่ะเอาหวัดดีน้ำหอมเอ้าเอ๊ะ เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยอะไรวะ
1 hour later.
คนนั้นสู่ขิตแล้วใช่ไหมน่าจะตายแล้วใช่ไหม ตายยังว่าโอเคสู่ขิตเรียบร้อยอ๋อพ่อมาพ่อมาพ่อน้ำหอมน้ำหอมน้ำหอมพ่อมาเดี๋ยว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  ง้างล่มง้างล่มเขาง้างล่มง้างล่มเอ้าเขาง้างล่มติดเดี๋ยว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 น้ำหอมวิ่งไปน้ำหอมวิ่งไป น้ำหอมไปทางนั้นใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปทางนี้โอเคโอเคอ่ะเอ๊ะแล้วไม่ตามเราอ่ะทำไมตามผมล่ะครับคุณพี่ใจเย็นใจเย็นโอ้โหเซ็กยอมมีหอใจใครไปเร็วเดี๋ยวก่อนน้ำหอมก็เจ็บทำไมไม่เอาน้ำหอมโอ้โอ้โอ้ เป้าหมายเขาชัดเจนแล้วแหละว่าเขาเอาใครโอเคเลยโอเคเลยคุณพี่โอ้โหถ้าจะขนาดนี้ถ้าจะขนาดนี้ก็เซ็กหย่อมีห่อใส่ไข่ โอเคโอเคยังไงยังไงเอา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 ไง ไม่พับใช่ไหมพับหรือเปล่าไม่พับหรอพับแล้วโอเคงั้นฉีกออกเอ้ยมีไม้ข้างหน้าอยู่มีไม้ข้างหน้าไม้ข้างหน้าโอ้โห มันกำตดมาอีกแล้วอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอโอเคโอเคติดติดโอ้โหเอาน้ำหอมสวัสดีเดี๋ยวเอาเฮ้ยเอาเดี๋ยวเอ๊ะ เอ๊ะอะไรนะเอา แม่มดสาวเอ๊ะเอ๊ะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมอยู่ดีๆเราก็มาเจอกันเอาแล้วเขาไปเอาน้ำหอมแล้วเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้ก็ได้
Okay.
งงเลยอะไรวะน่ะเว้ยน้ำหอมโดนตีไปแล้วอะ เดี๋ยวเราวางลมแล้วกันเดี๋ยวเอาเป็นหน้าน้ำหอมนี่ไงน้ำหอมน้ำหอมโอเคเอาปั้นปั้นปั้นกดหน้าไม่สวยโอ้จมูกนิดตาหน่อยจมูกนิดตาหน่อยโอเคเผยคนไม่สวยออกมาโอเค มา ถ้าเพื่อนล้มเดี๋ยวเราค่อยให้เพื่อนมาเกิดนี่แล้วกันเนาะโอเคเหลือเครื่องหนึ่งอ่ะ อีกเครื่องหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จก่อนละกัน
Okay.
ยังไงน้ำหอม ล้มได้นะมีโรงมีโรงมีโรงให้มีโรงให้มีโรงให้ไม่ต้องห่วง มีโรงให้อุ้ยน้ำหอมล้มแล้วเลข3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 โอเคจุติ อู้เดี๋ยวก่อนแต่เดี๋ยวก่อนคุณพ่อคุณแม่บล็อกให้โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเฮ้ยเราไม่ควรบล็อกเพราะว่าเขาเมียมาตาไม่ใช่หรอ รอดไหมวะ นี่กูฆ่าเพื่อนเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวนะ ปั่นก่อนแล้วกันโอเคปั่นก่อนแล้วกันอุ้ย ชิบหาย น้ำหอมโดนไปแล้ว น้ำหอมโดนไปแล้วโอเคปั่นเครื่องนี้แต่แม่มดสาวมีสาบอยู่นี่โอเคโอเคโอเคได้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 ปั่นไปเลยปั่นไปเลยปั่นไปเลยเอาให้เสร็จเอาให้เสร็จเอาให้เสร็จ หน้าด้านหน้าด้านเอาให้เสร็จโอเค โอเคอ่ะฮิวอย่างนี้เลยเหรออ้าวโอ้โห ฮิวแบบระบบบลูทูธสินะเอ้ยเพื่อนทำไมไม่ไปสาบให้อ่ะเพื่อนไปสาบให้เขาดิไปสาบไปสาบอุ้ยอุ้ยเขาวางโอ้โอ้ no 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 โอเคไปก่อนละกูไปก่อนละ อุ้ยน้ำหอมครบได้เท่าไหร่ลูก ครบได้เท่าไหร่อ่ะเราไปฮิวให้ไปได้ปะวะ เดี๋ยวนะ ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยได้เท่าไหร่แล้วบอกหน่อยดิเอ้าเขาฮิวมาแล้ววะ น้ำหอมรอดไหมอ๋อโอเคแม่มาสาวช่วยอยู่ อีกเครื่องหนึ่งนี่ไงนี่ไงเครื่องสุดท้ายเครื่องสุดท้ายเครื่องสุดท้ายโอเคโอเคมาเดี๋ยวเรามาปั่นเครื่องนี้ดีกว่ามาแล้วปั่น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 เครื่องนี้เครื่องนี้โอเค
Okay.
เพื่อนกูปั่นอยู่ 1% สู้ๆเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้นะได้หนึ่งละ 1% 1% 13% แล้วเพื่อน 13% แล้ว อย่าเพิ่งตายนะเว้ย อดทนไว้เอ้าหวัดดี หวัดดีครับหวัดดีครับพ่อมาพ่อมาด้วยเหรอพ่อโอ้โหโอ้โหกูไม่น่าจะรอดแล้วไม่น่าจะ พาพ่อมาด้วยเหรอ พาพ่อมาด้วยเหรอหนีไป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 เอ้าเอ๊ะน้ำหอมอยู่นั่น เครื่องโดนโซนชี้หายแล้วไงเอาแล้วไง ถามว่าจะได้ออกไหมบอกเลยว่าได้ออกทางเก้าอี้อย่างแน่นอน ทางประตูน่าจะไม่ได้ออกแล้วแหละ เอ้ยเพื่อนไม่ต้องช่วยเราก็ได้นะมันช่วยยากอ่ะโอ้เอายังไงยังไงระวังระวังระวังอู้มีสาบโอเคสวยใส่ใส่ขอบคุณครับขอบคุณครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ฉีกออกให้แล้วฉีกออกให้โอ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 ้ my gosh โอ้ my gosh โอ้ ตรงไหนวะเนี่ยตรงไหนวะเนี่ยโอเคโอเคตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ สปีดหน้าต่างสปีดหน้าต่างโอเคเอามาเขาไม่ตามเอา เขาไม่ตามเอา เหงาเลยเอ้ยระวังโลงได้อีกนี่เดี๋ยวระวังโลงให้ แม่มดสาวแล้วกันเนาะวางโลงโอเคแล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงโอเคปั้นหน้าคนไม่สวยโอเคจมูกนิดตาหน่อยจมูกนิดตาหน่อย หน้าคนไม่สวยประมาณนี้โอเค เขาเอานั่งปะถ้าเขาเอานั่งเดี๋ยวเราจะจุติให้จุติวะจุติจุติโอเคจุติให้ เราเครื่องมันอยู่ที่ไหนอะด่านนี้เครื่องมันอยู่ตรงไหนบ้างล่ะเพื่อนบอกเปลี่ยนเครื่องแต่คือกูหาเครื่องอยู่ไงเพื่อนกูหาเครื่องอยู่ว่ามันเครื่องมันอยู่ที่ไหนหมดอะ เครื่องอยู่ไหนวะเอ้ยหลุมอยู่ตรงนี้โอเค แล้วเครื่องอะเครื่องมันอยู่ตรงไหนหมดเนี่ยเอ้าอันนี้ไข่ใครวะนะ อันนี้ไข่ใครครับอ่ะไข่ใครครับใครทำทิ้งไว้เออจุติจุติเลขสามเลขสามเลขสามโอเคสวยครับเขาไปยังเขาไปล่าน้ำหอมใช่ปะเอ้ยไม่ใช่เขาไปล่าแมมโมสาวใช่ไหมใช่ไหมโอเคโอเคเครื่องโอเคเดี๋ยวเราจะกลับมาปั่นเครื่องนี้โอเคโอเคโอเคจุกหน่อยนะเพื่อนจุกหน่อยนะจุกหน่อยนะจุกหน่อยนะ โอเคเครื่องนี้ได้เยอะอยู่ โอเค 41% ได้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  ได้ได้ได้โอเค มาปั่นไปโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เราจะมาสวีทโอ้โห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 เกินไป คุณพี่ก็เกินไปให้หนูได้ปั่นอย่าเซ็กยอมีหออ่านยังไม่ข้ามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาข้ามไปแล้วโอ้โดนแน่เลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเออ เพื่อน ฉันอยากจะบอกว่าฉันก็อยากเปลี่ยนเครื่องอยู่แต่ฉันหาเครื่องไม่เจอ โอ้โหแล้วเครื่องมันอยู่ตรงไหนบ้างอ่ะคือแบบว่าแมปนี้ก็คือไม่รู้เลยว่าเครื่องมันอยู่ตรงไหนเนี่ย ไม่นะแล้วเครื่องก็คือโดนโซนตลอดไป เพื่อน ไม่ต้องช่วยฉันทิ้งฉันไว้ สู้ๆนะเพื่อนเป็นกำลังใจให้ เราสามหน่อจะรอดไปด้วยกัน <laughs> ตั้งใจถอดรหัสตั้งใจถอดรหัสอะไรก่อนยังไม่เจอเครื่องเลยโอ้โห <laughs> ไม่ต้องช่วยฉันเพื่อนอย่าโอ้ยระวังอย่าช่วยอย่าช่วยอย่า อย่าช่วยฉันทิ้งฉันไว้อย่า น้ำหอมน้ำหอมน้ำหอมอ๋อไม่ก็ฉันน้ำหอมน้ำหอมโอ้ขอบคุณขอบคุณเราจะเอาอะไรไปรอดอะจะเอาอะไรไปรอดอะถามจริงโอ้โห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 ไม่น่าจะรอดแล้วแหละไม่น่าจะรอดไม่น่าจะรอดไม่รอดทำไงก็ไม่รอดไม่รอดไม่รอดจริงๆไม่รอดจริงๆไม่รอดบอกแล้วว่าไม่รอด นั่นนะเอาแล้วเอาเราเอาหิวน้ำหอมก่อนก็ได้แล้วค่อยมาหิวเรา ถามจริงเอาไม่นะลาก่อนเพื่อนตามฉันมา follow me สั่นชัย ตามฉันมา ขอโทษนะเพื่อน ลาก่อนตามฉันมา เออเฮ้อ แย่